สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ สำหรับวันนี้นะคะ แฟนคลับของเจ้าคุณพระหรือว่าคุณแม่ปราณีอุ่นพรมก็คงจะมีเฮอีกเช่นเคย ก่อนหน้านี้เรามีการรายงานถึงสเต็ปของการที่ในช่วงนี้ก็จะมีการอัพตำแหน่งกันอย่างมากมาย มีการพระราชทาน มีการให้เกียรติกันอย่างวุ่นวาย เพราะว่ามันก็มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ได้มีการเปิดตัวเนอะ มีการออกงาน ดังนั้นจะไม่ให้คนอื่นได้รับมันก็คงจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องได้รับการเกลี่ยความรักไปเท่าๆกัน ไม่ให้มีการน้อยหน้าซึ่งกันและกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าวันนี้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมา ทางคุณหญิงปราณีได้รับเกียรติอะไรกันบ้าง เพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า แน่นอนนะคะว่าน่าจะเป็นข่าวที่ทางกลุ่มของแฟนคลับเจ้าคุณพระก็คงจะต้องยินดีเป็นอย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้รับการให้เกียรติมาโดยตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่การเปิดตัวของท่านผู้หญิงอรอนงค์หลังจากนั้นคุณแม่ปราณีก็ได้รับเกียรติด้วยเช่นกัน ในเมื่อเขาได้คุณแม่ปราณีก็ต้องได้นะคะ ก็ไปเป็นผู้แทนพระองค์อย่างสมเกียรติ ก็คือได้เป็นทั้งคุณหญิงปราณีอุ่นพรมด้วย แล้วก็ได้เดินพรมแดงอย่างแท้จริงด้วย และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางเจ้าคุณพระก็ได้รับเกียรติโดยการได้รับพระราชทานการแต่งตั้งชื่อใหม่ จากสินีนาถเดิมตอปตักก็กลายเป็นสินีนาถนอหนูสระอาทอถุง ที่มีความหมายอย่างสวยสดงดงาม ถึงแม้ว่าจะมีพวกบรรดาแฟนคลับของท่านอื่นๆ ของพระราชินีอาจจะไม่ค่อยพอใจหรือว่าอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่เราออกมาขยายความถึงคำว่านาถอาจจะมองว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนตัวสะกดเท่านั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวพ้องอะไรกับคำว่านาถที่เราได้นำมาเสนอว่ามันจะเป็นเกียรติสูงสุดของการที่เปลี่ยน เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์เป็นต้นมา ก็จะมีเพียงแค่2พระองค์เท่านั้นราชินีที่สามารถที่จะใช้คำว่านาถได้ ทางเจ้าคุณพระเนี่ยเป็นคนที่3บางคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยเนาะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่ชอบทางเจ้าคุณพระก็อาจจะมองว่าเอ้ยไม่ใช่หรอกเปลี่ยนแค่จากตอประตักมาเป็นถอถุงก็แค่นั้นเอง มันจะไปเกี่ยวข้องอะไร ไม่อยากจะถามนิดนึงนะคะว่าเวลา ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเวลาที่เขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยเขาเปลี่ยนกันเพราะอะไร ส่วนใหญ่คนที่เปลี่ยนชื่อนะเขาก็จะต้องไปให้พระดูบ้างหรือบางคนก็ตั้งเอง โดยที่ว่าพื้นฐานของการที่จะเปลี่ยนเพราะอะไร 1. ชื่อไม่เป็นมงคล 2. ความหมายไม่ค่อยดีไม่ค่อยถูกใจ 3. อาจจะไม่ถูกโฉลก 4. อาจจะอยากให้ตัวเองนั้นมีโชคก็สารพัดสารเพที่จะอ้างเอามาเปลี่ยนดังนั้นเราก็มองว่าถ้าคุณจะมองว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อจากตอปตักมาเป็นถอถุงโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลอะไร support เลยเพียงแค่ว่าเปลี่ยนเก๋ๆแค่นั้นน่ะคุณคิดว่าอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามี่ไม่เชื่อนะ ว่าการที่จะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้ทั้งประเทศเขาทราบเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปและมันควรจะมีเหตุผลโดยเฉพาะในเรื่องของราชวงศ์ในเรื่องของสตรีที่กำลังแย่งอำนาจกันแย่งความรักกันคือมี่ไม่เชื่อนะว่าอยู่ๆเขาจะมาเปลี่ยนแบบเฮ้ยไม่มีอะไรอะตอปตักมันยุ่งยากอะเรามาเป็นถอถุงดีกว่า แล้วแถมในราชกิจจานุเบกษาการประกาศออกมาก็มีทั้งคำแปลมาให้ด้วยก็คือผู้เป็นที่พึ่งผู้ที่มีความเพียบพร้อมดั่งกุลสตรีดังนั้นความหมายมันก็ตรงกันอยู่แล้วในคำว่าผู้เป็นที่พึ่งของกษัตริย์ เอาเป็นว่าเป็นความคิดของทุกท่านก็แล้วกันนะคะเรายกให้ทุกคนนั้นแสดงความคิดเห็นกันได้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้ไปพ้องกับพระบรมราชินีนาถก็ไม่เป็นไรจ้ะสามารถที่จะมีความคิดเห็นส่วนบุคคลได้สามารถที่จะคิดไม่เหมือนกันก็ได้ดังนั้นอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะร่วมกันแสดงความคิดเห็นด้วยโอเคเรามาถึงข่าววันนี้นะคะข่าวดีของทางคุณแม่ปราณีอุ่นพรม โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์คุณหญิงปราณีอุ่นพรม ประกาศเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นตติยะจุลจอมเกล้าแก่ นางปราณีอุ่นพรมทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบันแต่สิ่งที่เรางงอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเนื้อข่าวเนี่ยเป็นคุณหญิงปราณีอุ่นพรมแต่เราไม่เข้าใจว่าในใบประกาศนะใบประกาศที่มีหัวไม่ใช่หัวครุฑสิหัวอะไรด้านบนนะคะที่เป็นหนังสือประกาศออกมาเขาทำไมไม่ใช้คำว่าคุณหญิงอันนี้ไม่มั่นใจนะว่าตามหลักของหนังสือราชการเนี่ยคือจะต้องห้ามมีคำนำหน้า ที่เป็นคุณหญิงอยู่ข้างในหรือเปล่า แต่ว่าสังเกตเห็นทุกคนคงจะเห็นบนหน้าจอเนาะเขาจะใช้คำว่าแก่นางปราณีอุ่นพรมอันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เป็นเพียงแค่ข้อสังเกต ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ทางด้านนี้ก็สามารถมาชี้แจงได้ ต่อมานะคะถ้าเราไปสืบค้นเนาะเรื่องของการให้เกียรติ ก่อนหน้านี้เมื่อปีพ.ศ. 2566 ทางคุณแม่ปราณีก็เคยได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์มาก่อนหน้านี้แล้ว ในหลวงพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 4 แก่นางปราณีอุ่นพรมคุณแม่ของเจ้าคุณพระ ในวันที่ 4 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 ในหลวงพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 4 แก่นางปราณีอุ่นพรมคุณแม่ของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาศกัลยาณี ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ประกาศณวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน ก็สักประมาณปีกว่านะคะจนกระทั่งมาปีนี้ก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้าให้แก่คุณหญิงปราณีอุ่นพรมอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเกียรติสูงสุดเลยก็จะมีความต่อเนื่องกันมานะคะเรียกว่าไม่ให้น้อยหน้าซึ่งกันและกันไม่ให้มีการเหลื่อมล้ำซึ่งกันและกันเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกียรติอันนี้แฟนคลับของเจ้าคุณพระก็คงจะดีใจอะเนาะแต่ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดเป็นแฟนคลับของพระราชินีก็คงจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ดังนั้นเพื่อนๆรับฟังข่าวสารนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ